ทุจ้า
จ้า
จ้า วันนี้เนเน่มาซื้อส้มตำกับแม่ พี่เน่มาซื้อส้มตำจ้า
แม่
แม่ไปซื้อส้มตำอยู่จ้า บอกป้าป้า เดี๋ยวไปกินส้มตำกับแม่นะจ้า
แม่
จ้า แม่ไปซื้อส้มตำอยู่
เอา
เอ้า หนูกินอะไรกินไข่ไหม กินแคบหมูนะ นะ พี่เน่กินแคบหมูนะ อืม พี่เน่กินแคบหมู no ไม่กินเหรอ ไม่กินเหรอลูก
No, no.
ไม่กิน no พูด no กินไหม กินแคบหมูไหม
แม่
เออแม่ แม่ไปซื้อส้มตำอยู่ แค่ว่าซื้อส้มตำอยู่ครับผม no
อะไร
no
แม่แม่
อืม
โอ้โอ้
โอ้โอ้ โอ้โอ้แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว โอ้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  โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ไหนส้มตำโอ้โหตำอะไร
ตำป่าค่ะ
ตำป่า เดี๋ยวไปกินด้วยกันค่ะ มีไข่ด้วย ไข่นี่เนี่ยกินได้ไหมนะ
กินได้
อืม เออ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
พี่เน่สวัสดีแล้ว
สวัสดีแล้วเหรอ
ล้างมือยัง
ยังค่ะ
ตา
ตา
จ้ายังค่ะ
จ้าแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ นอนนอน
นอนนอน
ไปพี่น้อง
ป้าเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับ
จ้าไปกิน
มาจากส่งของ
มาจากส่งของ
ก็เลยแวะซื้อตำบักคุ้งตำปลาร้านนี้
แซ่บ
ร้านประจำ
ร้านบ้านน้ำเงิน
อืม เห็นบ่ อืม ร้านข้างข้างร้านสง่านั่นแหละ
แม่ค้ากันงาม
อืมโอเคไปก่อนครับ
ฝนที่ตกบ่ค่ะ
กุ้งสดๆพี่น้อง มากินกับตำปลา ดินแนวๆอยู่น่ะ อืม กุ้งสดๆสดๆมา
ได้ สวัสดีจ้าพี่น้องมากินตำมะฮุงน้ำเพชรจ้ามื้อนี้เพชรได้ตำปลาแล้วก็กุ้งกุ้งสดๆเลยจ้าพี่น้องกุ้ง อัน นอเอ่อ บอกจ้าจะเพิ่นเอามาขายให้ ยี่สิบบาท มาจ้าพี่น้อง ผักกับมีผักบุ้งผักกาดขาว คนหน่อยกินไข่ มื้อนี้คืออยากตำปลา ตำปลา กินน้ำกันจ้า
นี่กินยัง ปาดไข่ มาพี่น้องสวัสดีเด้อครับผมพวกนะกุ้ง อืม ตำปลาตำปลา ตำปลาตำเฮี้ยนนี่ละอืมกุ้งไหม
ตำปลาตำดงถึงมาพอเอาปะ
อืมก็ฮะ อืม อืม บักนาว อืม หอย ไปส่งของมา ก็เลยแวะซื้อตำหุ่ง
ตกได้ลูก
กุ้งสดๆซากินตำหุ่งครับ
บีบประกูดหวดเนาะพี่เสีย
หืม
บีบประกูดหวดวะ
นู่นน่ะกินเดียวเดียวเลยหนึ่ง
อืม
ครับ อืมมา แซ่บๆลูกกัน
มา
อืม
เฮา
มามาเขา
ข้าว
เฮา
เขาจ้า เขาน้ำเน่ๆจ้า
แม่
น้ำน้ำพัน
น้ำน้ำ
แก้วแก้วเพิ่นอ
อืม
น้ำ
ยู่หั่นอยู่ข้างบันได
อืม
เดี๋ยวพ่อเทให้ค่ะ
อืมกุ้งพี่
กุ้งกุ้ง
กุ้งกุ้ง
กุ้ง ลูกข่อยฮู้จักฮอดกุ้งพู้นแหล้ว ธรรมดา กุ้งฝอย อันนี้เขาเรียกกุ้งฝอยนะคะ อันนี้วางไว้ก่อนค่ะ
วางไว้ก่อน กิน เป็นอย่างเขาเอื้อนตำปลา เขาบ่เข้าใจ
หอยหน่อไม้ แต่หอยกับหน่อไม้นี่บ่
เตรียมนะ
หนูเอานี้ใช่ไหมคะ แม่จะเอาให้ค่ะ
อืม
อุ้ยลูกข่อย
Hi, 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 where, where,
โอ
โอ้ทำท่าทำท่าห้องไห้
้ เนี่ยเนี่ย
E, nine.
เดี๋ยวอันเดี๋ยวนี้ถ้าไปหายาถ้าไปหายาได้อพี่น้องที่ทำท่ามืนมืนแล้วก็ทำท่าห้องไห้ให้ยาเบิ่ง ยาว่าเฮ้ยมาเฮ็ดเป็นยาว่า ยายพิมพ์เพิ่นหัวว่าซั่น มันมื้อคืนแม่นกวนแม่บี มื้อนี้เราบ่ทันได้เข้าไปหากัน ย้านฝนมันตก เทิงเพิ่นติด ติดงานศพนำในวัด ยังบ่อยากเข้าไป
ทั้ง ทั้งอื่นตกบ่ ฝน ทั้งร้อยเอ็ดบ่ตกพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน
ฟ้าร้องอยู่ บ่ตก
เขาเจ้าว่าพายุเข้าบ่ แต่ว่า อากาศครึ้มเลยนะ ครึ้มหมอกหรือคาพีเอ็มวะ เป็นมั่วๆไหม
เป็นคือหมอกนี่ไหม
อืม
หน่อยว่าบ่แม่นหมอก เป็นฝุ่น
ค่าพีเอ็ม
บ่ ค่า พี เอ็ม มันคือหยังบ่ ฝุ่นต่อแม่นบ่
อืม
อืม
Get um.
ขอบคุณค่ะ
I
อร่อย
how how how.
อร่อยค่ะ
มื้อแลงผัดอิหยังกินวะ
ไม่กินเหี่ยปากเหี่ยคอ คนมีคะน้า
ผัดคะน้าบ่
คะน้าหวาน
ฮะ
คะน้ากอใหญ่ๆแหม
ฮะ
ข้อยซื้อมาเมื่อเช้า
คะน้าหยัง
คะน้าคือข้อยซื้อมากอใหญ่ๆแหม
มันผัดได้บ่ หึ
ผัดได้ ผู้เที่ยเจ้าก็คือผัดอยู่
บ่แม่นคะน้าใส่ ราดหน้าอิหยังเด้อ คะน้าใส่ราดหน้ามันแซ่บ ข้อยมัก มื้ออื่น แค่ว่าจั่งสิไปถวายน้ำ
ว่ามื้อนี้ติดงานศพ
มื้อนี้เพิ่นติดงานศพนะ
เพิ่นเผาศพ
เทิงเทิงติดส่งของพร้อม อืม เอาเอา
นี้ไปถวายน้ำ ไปเอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง
ถวายน้ำให้ พระภิกษุสงฆ์ ไปดื่มไปกิน
เพราะว่ามื้อนั้นพยาบาลเพิ่นประกาศ เนาะ
อืม
เราก็เลย สิไปถวาย
จะขั้นรถนึงล่ะ
อืมอืม
อาจจะพี่น้องเขาสมทบทุนมานำเนาะ
ตาม
พี่น้องเขาสมทบทุนมานำ
จี
กะของเฮานำ
อนุโมทนาบุญนำ
กิม
อืม
กิม
คันรถหนึ่งพุ่นเด้พี่น้อง
กิม
บ่แม่นน้อยๆมื้ออื่นตาหน่อยสิไปทุบเอา
กิม กิม กิมกิม
เดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้เบิ่ง
กิ
อืม
ม กิ
ถ้ารถหนึ่งอยู่ รถหนึ่ง ร้านสิได้จักแพ็คขนาด
เบิ่งมันสิได้จักแพ็ค
ครับ
เฮาก็สิเอามาให้ได้เต็มที่ละ
จ้าจ้า
ทำบุญนะ ตามกำลังอ่ะ
ห้า
ครับ
กุ้งกุ้ง
อืมครับ
มาแล้ว
มาป่ะ
อืม
มาเออ
เก็บเตาเด้อ
อืม เอาหัว ไว้พี่มั้ง
กินหน่อยค่ะ
เตาไม่เก็บเตาไม่เตาเก่าเอากระเบื้อง มุ้งเอากับเตาเหล็ก
เตาเล็กบ่เป็นหยัง
อืม
เฮา
อืม
ฮาม อังอัง
พอดี ไปถวายน้ำจ้ะ
อัง
บุญ
รวบกับบุญพอดีพอดีพี่น้องเพิ่นกันนี้ได้ กินในงานบุญ บุญพระเวทนะจ๊ะ ถือก็ถือว่าเฮาความเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นไป บุญมือบุญเฮาก็จังไปเฮ็ดบุญอีก
เอา เอา
ขอให้พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรง
พี่น้องฮู้จักบ่บุญพระเวท
เอา
ครับ บุญพระเวทตั้งเทศ ที่เขาเจ้าแห่กันดอน
กินข้าวปุ้นน่ะบ่ แม่งบุญนี่บ่
อืม ถ้าร้อยเอ็ดกะบุญพระเวท เห็นบ่เพิ่นหอยโท่งหอยหยัง
กุ้ง กุ้ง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 
พอดีบ่ได้หอยทงเลย
ฮันฮา
เพราะว่างานบวชเพิ่งแล้วไปเขาเจ้าว่าท่านเก็บธง
ที่เพิ่นเอาดอกอันนั้น
ดอกสะแบงครับ
เออ มาห้อยนะ
แล้วซุมื้อ เขาเจ้าบ่
มีอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวมีอยู่
เตี้ยเขาเจ้าหอยไว้เห็นบ่
ร้านก๋วยเตี๋ยวหม่องที่เขาไปกินดูๆมาก๋วยเตี๋ยวเรือนะ
อืม เรียกว่านี่ ตัวที่ฮอดดอกสะแบงน่ะ
โอ้ย
ผู้บ่าวผู้สาวไปหาเก็บดอกไม้ดอกสะแบงเนี่ยพี่น้อง ดอก ดอกนะ ดอกสะแบงแห้งไหมนะมันหล่นไหม ซุมื้อต้นไม้มันก็อาจสิบ่มี เนี่ย สมัยตะกี้ต้นสะแบงดอกหล่น แดงเต็มอยู่ฮะ เอามาห้อย เออเออเออจังซั่นล่ะเอามาห้อยมัน
นี่แต่ต้นจะแบ่งนั่น แม่นบ่ แบ่งครึ่งๆอยู่
ดอกย่าง ต้นย่างเห็นบ่ดอกน้อยๆเอามาห้อย ห้อยเป็นพวงมาลัยคล้องคอเฮ้ย
แต่ถ้าจะกินน้ำน้ำงานที่มีหมอลำหมอลำวงเนี่ยพี่น้อง หมอลำย้อนยุคแม่นเนาะพ่อ
อืม
ไปคล้องกันขึ้นมา ลำมา เด่นมาก ไม่ต้องหุงเขาเด้อ
บ่
เขาหลายอยู่ เฮ็ดแต่กะเพรา
เฮ็ดหยังอ่ะ หึ เฮ็ดหยัง พี่เน่จะทุบไข่เล่น
ฟาดย้อนถวยลงข้างล่างพุ่นติ
อืม เฮ็ดหยังเหรอ กินหยัง สั่งมาอยากกินหยังเดี๋ยวเฮ็ดให้
ไปซื้อกะเพรามางามๆ
เดี๋ยว ข้าวเนื้อป่ะ หึ
น้องไม่สม
ผัดหน่อไม้ส้ม
หมูก็มีบ่แม่นบ่
หึ หมูสับก็มี มีบ่ จักถุงใดหมูสับจักถุงใด หมูอันนั้น ถ้าตาหน่อยถ้าตาหน่อยเมียน ตาหน่อยสิเฮ็ดสัญลักษณ์ไว้จ้ะพี่น้อง
พ่อ แกะให้หน่อย
แกะอะไร
ไข่
ปอกไข่ก็บ่เป็นไงหรอก อืม
ยึด
อืม เอา เอาบ่ต้องเอาเปียกมา
แม่นบ่ ผู้ใดเฮ็ดอีหยังถือเฮียนข่อยน้อย
แม่
เอาผ่ามาเสร็จ
จ้า <laughs> โอ้ยล่ะปอกไม่แม่โอ้ยมาคนหูแท้
กุ้งกุ้ง
กุ้งกุ้งพอกินแล้วจะไปจับบักพริก
คือคนหูแท้ปอกไข่ไม่แม่ แม่ เลี้ยงแม่ได้อยู่ดอกนี่ ฮักแม่ติลูก มา ฮักแม่ นอนอีกบ่บางนึงนี่นอนน้อยเดียวนึง
ไปไปก่อนพี่น้อง
ลงลง
ลง
ลงลง ไปก่อนจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคนด้วยจ้าบ๊ายบายพอกันคลิปหน้าเนาะจ้าสวัสดี
โอ้ไข่